สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น Goblin นะ เป็น Goblin Biker ครับ มือแรกครับ ค่อนข้างดีครับ มีเป็นตัวเปิดสุดแข็งแกร่งนะ โทไกครับ one card combo แล้วก็ hand trap เบิ่มๆนะ แม็กซีอุระระอิมเปอร์ครับ ส่วนไอ้กับดักนี่ก็ มันก็พอใช้ได้ครับในหลาย ๆ กรณีนะครับ เพราะว่ามันสามารถแบบถ้าเกิดไอตัวกาบอนก้าครับจะ search แล้วโดนอิมเปอร์เงี้ยเราก็ใช้กับดัก tag ออกเรียกเป็นตัว 6 ดาวมาก็ได้นะตัว 6 ดาวเทียบ ไม่ค่อยจะมีบทนะ แต่ว่าเอฟเฟกต์มันพอใช้ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้เราเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เมนหนึ่งครับเราโทไกเลยครับ จะสเปรย์ตัวธาตุน้ำนะ เพื่อทำ combo ต่อ ไปครับ โหเรียบร้อยนะ โดนเป็นอุราระครับ แล้วเราไม่มีชีนิ้วด้วย และตัวโดดตามก็ไม่มีนะ ทีนี้จะค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ hand trap ที่เรามีครับ หยุดเขาได้เงี้ย มันก็ยังพอมีลุ้นนะ เพราะว่าไอ้นี่มัน3ดาวใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันโชคดีรอดไปเงี้ย เราก็จั่วใครสักคนครับที่เป็นมอนโง่ๆเซ่อๆครับ ใครก็ได้นะ ลงปุ๊บเราก็เล่นต่อได้นะ ตรงนี้ อุราก็ช่างไหมครับทำอะไรไม่ได้เนาะ resolve เลย โดนเกช่างมันครับ เราเซต2ใบครับ เป็นกับดักนะ เอาไว้เผื่อใช้ตาหน้า แล้วก็อิมเปอร์ด้วย เอาไว้หยุดฝั่งข้าม แล้วก็อูราระกับแม็กซี่ครับตัวนี้ครับ สมมุติว่าเขา run ได้ประมาณหนึ่งครับ เรามีแม็กซี่ใช่ถ้าแม็กซี่ resolve เนี่ย เราก็ยังพอจั่วหาของมาเล่นต่อ น่าจะพอได้อยู่นะ เอาเลย เม็ดหนึ่งครับ โหเป็น ฮอลัสนะ ฮอลัสนี่ก็เปิดเป็น field มาก่อนครับ เพราะ field มัน search ได้ใช่ไหม search monster ฮอลัสหนึ่งตัวแล้วก็เอามือยัด deck จ้ะถ้า search เป็นตัว search ลงครับทีนี้จะสบายแล้ว เพราะว่าเราไว้ค่อยขัดตรงที่เขาทิ้งตัว search ลงก็ได้เพราะว่าอันนี้ครับมัน search เฉยๆใช่ไหมถ้าเราขัดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ช่วยเลยครับ เราไปรอขัดตรงที่ไอตัวทิ้ง search ลงดีกว่า ก็เทคเลย อันนี้ search ตามสูตรนะ เดี๋ยวเรารอขัดไอมอนี่ไอตรงนี้ช่างมัน search หนึ่งแล้วก็ยัดหนึ่งครับ ทีนี้เอฟเฟกครับทิ้ง search ลง โหทิ้งคู่ฮอลัสเลยนะ มีฮอลัส2ตัวครับ ตรงนี้เราใช้อุระระเลย ไม่ให้มีลงขึ้นมา เพราะเดี๋ยวลงจะยุ่งยาก ส่วนไอ field เนี่ยมันพอเคลียร์ได้บ้างนะ เวลาครับใน gauge เลย ทีนี้พอเขาไม่ chain อะไรต่อครับเราแม็กซี่ครับ เราปาซ้ำไปเลยนะ เพราะว่าไอ field เนี่ยมันจะชื่อเดียวกับลงครับ เพราะงั้นไอสองคนนี้ครับที่มันอยู่หลุมอ่ะมันจะชุบขึ้นมาได้ เพราะงั้นถ้าเกิดเราปาแม็กซี่ตรงเนี้ยถ้าแม็กซี่ resolve ถ้าเขาเล่นต่อครับเราได้จั่ววัน2-3ใบนะขั้นต่ำต่ำสุดคือ2ใบนะ หรือว่าจะใบเดียวตีมันก็แปลกๆอ่ะเพราะงั้นน่าจะได้จั่วอะไรขึ้นมาบ้างครับ ตัวนี้ก็ปาแม็กซี่ไปเลย Resolve ครับ นี่ต้องรอดูนะว่าเขาจะชุบหรือเปล่า เซตเพิ่มใบเดียวครับแล้วผ่านเลยนะแปลว่าเขาไม่เล่นต่อครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ ที่เรายังเหลือ monster 3ดาว1ตัวนะ ทีนี้ขอแค่เราจั่วใครสักคนครับที่เป็น3ดาวขึ้นมาเราก็เล่นได้ละ จั่วครับ โหจั่วเป็นเวทนะ จริงๆเวทอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้นะ เวทอย่างน้อยจะเป็นมอนตัวหนึ่งครับ แต่ว่า combo เราจะไม่ค่อยยาวครับ เพราะว่า ไอเวทเนี่ยมันต้อง search มาจากหมูใช่ไหมแล้วใช้เจาะแล้วก็ถอดไส้ได้สเปรย์ต่อได้ แต่ว่าตรงนี้ช่วยไม่ได้ครับ มีเท่านี้ก็ต้องเล่นเท่านี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะลำบาก เพราะว่าเขามี field รออยู่แล้วครับ แล้วก็ไอ้สองคนเนี่ยมันรอชุบตาหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเราแบบไม่ทำอะไรกับบอร์ดเนี่ยครับ ตาหน้าเขาชุบมาปุ๊บตาหน้าจะโดนแบบยียาวๆนะ แล้ว deck เป็นแบบ60ใบด้วย ไม่หนึ่งครับ ใช้เป็นเวทเลย Grand Entrance ครับ search หนึ่งไม่ต้องสเปรย์ครับ แค่ search มา normal เฉยๆก็เอาละ ทีนี้เราก็ search เป็นตัวธาตุน้ำครับเพราะเดี๋ยวมันเล่นคู่กับนี่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะพอลงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเล่นต่อได้ normal ลงไปแล้วครับ เสร็จปุ๊บ Xyz เลย ขึ้นเป็นกาบอนก้าครับ แล้วก็เอฟเฟกนะ จะ search ครับ search หมูมาเล่นต่อ ตัวนี้เขาเปิดเป็น Droplet ครับ Droplet ก็ negate ใช่ไหมแล้วราคาพลังด้วย ก็คือตรงนี้เขาจะพยายามแบบให้เขารอดไปให้ได้ครับ เพื่อที่จะตาหน้าเขาชุบฮอรัสขึ้นมาใช่ไหม ทิ้งมือเลยครับ เอาเป็นในนี่เนาะเป็นฮอรัสกับเทราเมนนะ ตัวนี้เล็งเป้าปุ๊บเนี่ยครับ แล้วเขารู้มากนะ ไม่รู้บังเอิญ น่าจะบังเอิญแหละเขาทิ้งกับดักครับทำให้เรา chain ต่อไม่ได้นะ เพราะเกิดเขาทิ้งแบบทิ้งเป็นมอนเนี่ย เรายังสามารถ chain ไอ้กับดักนี่ครับ เปลี่ยนตัวแล้วได้ search เหมือนเดิมนะ ตัวนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับ เขาทิ้งกับดักมาเราก็ chain ด้วยกับดักไม่ได้ ก็ช่างมันครับ ไม่เป็นไร ไม่ search ก็ช่างมัน เรายังไปต่อได้ครับ ไอ้กับดักที่ search ไอ้กับดักที่จั่วมาเกินตั้งแต่แรกครับ จะได้ใช้ตรงนี้แหละ เพราะตรงนี้ครับ ฝั่งข้ามเขายังมีโลงอยู่ครับ field ที่เป็นโลงนั่นแหละ turn พอเข้า turn ฝั่งข้ามก็อย่างที่บอกนะเขาจะชุบ2ตัวนี้มาเล่นต่อได้ครับ เพราะงั้นเราต้อง จิ้ม field ทิ้งครับ ง่ายๆเลย เราใช้กับดักครับ จากแปลงร่างเลย มันบอกว่า ชี้ monster Xyz ของเรา1ตัวครับ ใครก็ได้นะ special monster Xyz Goblin 1ตัวจาก deck โดยใช้ไอ้ตัวนั้นเป็นวัตถุดิบครับ แล้วก็ใบนี้ไปเสียบเป็นวัตถุดิบได้ด้วย ก็แค่นั้นครับ แล้วก็มีเทคที่ว่ารีมูฟมาจากหลุมด้วยรีมูฟเสร็จปุ๊บ ชี้ monster Goblin Xyz ที่เราควบคุมอยู่ครับ และการ์ดในหลุมใครก็ได้นะ เอาหลุมนะครับมาเสียบเป็นไส้ ก็คล้ายๆกับชีนิวไหมแต่ไม่ได้ negate ครับ เหมือนเราเอามาเสียบเป็นไส้เฉยๆทีนี้ลงไปตัว6ดาวครับ ไอ้นี่นานๆจะมีบทสักทีนะ คนที่บอกว่า แล้วก็มันเป็นเลเวล6 2ตัวครับ ซึ่งตรงนี้ครับ deck Goblin ของเราอ่ะมันเป็น3ดาวล้วนๆนะ เพราะงั้นเรียกไม่ได้ครับ ต้องมาจากกับดักเท่านั้นเลย คนที่บอกว่า turn ละครั้งครับ speed 2ชี้เวทกับดัก1ใบบนสนาม ถอด2ไส้ครับ ยิงทิ้ง ซึ่งตรงนี้ครับเรายิง field ใช่แล้วเขาใช้ Droplet ครับ มือเขาจะหมดแล้ว พอจิ้มเสร็จปุ๊บบอร์ดเขาก็จะหมดไม่เหลือซากนะ แล้วยังมี Imperm ครับเขาจั่วเป็นใครเดียที่เป็นตัวเปิดเก่งๆ เป็นเรโนฮาร์ดเนี้ยลงปุ๊บจะโม่ครับ เรามี Imperm เราใบปุ๊บเราก็ชนะละ เพราะงั้นตรงนี้เอฟเฟกต์ Goblin Crazy Beat ครับ ทอเลยเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าโชคดีครับที่ hand trap ขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ระบาดนิดนึงตรงที่เขาขัดแล้วแบบมีของขัดเยอะเหมือนกันนะ ก็แลกๆกันไปครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูรีเลย์ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Tearlaments เมื่อตะกี้นะครับ ก็เป็น Tearlaments แบบ 60 ใบนะ Tearlaments Horus ครับ แล้วก็มันพ้นมัน ban list มันใช้ใช่ไหม field Tearlaments ก็เลยไม่อยู่แล้วครับ แต่ว่าเขายังใส่ไอ Rainbow Beast ครับ เพื่อมา search เป็น field ของฮอรัสกับ field คาชานะ ก็พอแถๆไปได้แหละ ก็เดี๋ยวดู main deck ครับ ใบแรกเป็นแม็กซี่ครับ3ใบ มีเต่านะ ไว้เล่นกับ Rainbow Beast อุลละฮันนิสสโนซีแมชิเลนเรโนฮาร์ดเกลโดมูโดล่าครับชาดอบีเดซูโดคาชาเฟเรียคาชา Tearlaments ไอตัวทิ้ง search ลงครับ3แล้วก็เพื่อนมันนะ ตัวนกกับลิงฮาปี้ปิดชี่กับมือ สุสาคนโง่ อันนี้เป็น search นักรบครับ โมเวทก็ตัดหญ้านะ ได้60ใบครับ ก็ต้องใส่ตัดหญ้าพัดเก่ากีฟพัดใหม่2ใบ ฟิลคาชา ฟิลฮอรัสสคีม ลง2ชี้นิ้ว2ครับ แล้วก็เป็น Droplet 3นะ Droplet มันก็ ไม่รู้เขาไปเล่นกับอะไรนะ เขาใส่กันเยอะมากๆนะ แบบว่าถ้าเกิดเทนไปใส่ก็พอเข้าใจได้ฮะ หรือว่า Droplet มันจะใช้แก้พวกเทนไปได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อาจจะใช้ได้กันมั้งครับพอเข้าไป turn ปุ๊บก็ negate เขาก็ยัง synchro ได้อยู่ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอามาสู้อะไร ฮาร์บีครับ Imperm 3 Rainbow Bridge แล้วก็กับดักของพวก Tearlaments ครับ ใส่ครบนะอย่างละใบครับ เอ็กต้าก็เป็นเซตปกติของ deck Tearlaments นั่นแหละ Tearlaments Horus นะ ก็มีพวกเซตปกติครับ แล้วก็ไอตัวนี้ซอมบี้แวมไพร์ครับ rank 8มีซุดด้วย Little Knight กับลิง5นะ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูตาย2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาย2นะครับ ตอนนี้แค่ draw phase ก็ตื่นเต้นเลยค่ะ ไอ้นี่ครับเทเลอร์ท็อปใส่3ตัวขึ้น3ใบเลยครับ แล้วก็มีเพื่อนมาด้วย ไอตัวเนี้ยใส่ใบเดียวก็ขึ้นมาแบบครบเซตนะ ไม่กะให้เล่นอื่นเลย ถ้าเกิดดูแค่เนี้ยใครจะรู้ว่าเป็น deck Goblin นะ ยังดีครับมีอุราระติ่งมาให้ใบเองครับ ถ้าเกิดโดนก็คงจะไม่หนักเท่าไหร่ละมั้ง ตรงนี้ฝ่ายข้ามเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ ก็มือก็ไม่มีอะไรนะกากากลางๆครับ ฝ่ายข้ามเริ่มก่อนเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับโหเซต4นะ เซต4ก็มีอะไรอะ ไอ Labrynth ใช่ไหมที่เขาคุยกันครับว่ามันเก่งพอที่จะสู้กับเทนไปได้ง่ายๆใช่ไหมถ้าเกิดเปิดเป็น Dimension Barrier เงี้ยประกาศ synchro ปุ๊บเทนไปก็ไปต่อไม่ได้ละเทนไปก็เลยใส่พวกอะไรเล่นรีบูทมาสู้ใช่ป่ะก็ แลกกันไปแลกกันมานะคนเดือดร้อนก็เป็นพวกคนที่เล่น deck กับธรรมดาเนี่ยแหละตรงนี้เขาเซต4ครับเขาผ่านเลยเข้า turn ครับจัวดีกว่า จัวเลย อ่ะนี่เป็นตัวธาตุน้ำนะน่าเสียดายนะว่า deck เนี่ยครับมันไม่ได้ใส่อิลิแมทครับตรงนี้ถ้าเกิดใช้อิลิแมทปุ๊บคงจะฮาน่าดู ตรงนี้มือค่อนข้างแย่นะก็เดี๋ยวเรามีเท่าไหร่เราก็เท่านั้นแหละ บอลโล่งครับเทอร์ท็อปสเปรย์เลยสเปรย์ไม่ต้อง search นะเพราะ search ไม่ได้ไอ้นี่ขึ้นมือมาแล้ว เห็นธาตุลมครับโดดตามเลยโดดเสร็จปุ๊บ XC ครับ เอาเป็นกาบันก้าครับอันนี้ค่อนข้างน่าแปลกประหลาดนะตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ตัวนี้เราไปต่อครับกาบันก้าเลย กดเทคจะ search เป็นหมูครับเดี๋ยวเล่นต่อนะ หมูครับสเปรย์ ถอดไส้สเปรย์นะแล้วก็เอฟเฟกหมูจะ search Search เป็น เวทครับตามสูตรนะเดี๋ยวเราเล่นต่อแล้วก็ตั้งเยอะๆๆไว้แต่ว่าเขาเซต4ใบนะไม่ใช้สักทีไม่รู้มีอะไรบ้าง ใช้เวทเลยครับ อ๋อนี่ Dimension Barrier นะถ้าเป็นอย่างเงี้ยจริงๆเขาควรจะใช้ตั้งแต่ไอ้ตรงกาบันก้าจะ search ไหมเพราะว่ามัน ประกาศพวกแก๊งไหนอ่ะแล้วมันจะ negate ด้วยถ้าเขาประกาศ XC เนี่ยเขาก็จะ negate มา XC แล้วครับกาบันก้าก็ไม่ search นะแต่ว่า ตรงนี้มันก็อาจจะช้าไปหน่อยละมั้งยังดีที่แบบเราได้ตั้งของนู่นนี่นั่นนะ ทีนี้มีเป็น Big Welcome ครับตัวนี้โชคดีครับที่มือเราแบบกากมา4ใบใช่ไหมมีใบเก่งคืออุลาลาครับตัวนี้ใช้อุลาละขวาง Big Welcome ครับน่าจะพอได้อยู่ negate เลย resolve ครับก็หวังว่าจะไม่มีอะไรเพิ่มนะ2ใบนี้ก็หนักเอาเรื่องอยู่ เว้ครับ search หนึ่งใบ search เสร็จปุ๊บถอดไส้ครับสเปรย์นะเพราะว่าตรงนี้ครับเราจะใช้ Exceed ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันโดน Dimension Barrier ค่ะเพราะงั้นตรงนี้เดี๋ยวเราทำเป็นใครดี ทำเป็นตัวลิงก์ก็ได้ลิตเติ้ลไนท์ครับแล้วเดี๋ยวค่อยรีมูฟใครสักคนออกน่าจะพอได้อยู่ เอฟเฟกของตัวธาตุน้ำครับเมื่อ normal หรือสเปรย์ครับสเปรย์กอบบินหนึ่งตัวจากมือได้ แล้วก็เอฟเฟกของกาบันก้าครับก็โดน negate นะก็กดไปอย่างนั้นแหละ โหเลยจะเชื่อนะโกเซนแมทครับ ถ้าอย่างเงี้ยหนักมากๆนะเพราะว่า deck เราครับมันเป็น deck ต่างธาตุครับแต่ว่าเป็นเผ่าเดียวกันใช่ไหมเป็นเผ่าแบบนักรบต่างเผ่าใช่ไหมเนี่ยต่างเผ่าต่างธาตุหมดเลยถ้าโดนโกเซนแมทเนี่ยจะลำบากครับเพราะว่าเราจะเลือกได้แค่ธาตุเดียวครับ เพราะงั้นก็ต้องเลือกเป็นเอาแสงไว้นะเพราะแสงมีตัวแก้บอร์ดเพราะไอ้พวกนี้ครับเหลือพวกนี้ใครครับมันก็เป็นพวกตัวเล็กตัวน้อยนะก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ โกเซนแมทเลยโหดร้ายน่าดู resolve ครับ ก็เลือกธาตุแสงไว้ครับอย่างที่บอก ก็โดน negate ไปตามสูตร ตอนนี้ก็ battle ครับ battle เสร็จปุ๊บตัวนี้ด้วยผลที่เราติดไอ้ Dimension Barrier ใช่ไหมก็ไปไหนต่อไม่ได้ครับตีเสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลยครับเพราะมือเรายังพอไปได้นะเราสเปรย์ปุ๊บไม่ได้ดีกว่าเพราะว่ามันติดโกเซนแมทนะ อ่ะผ่านเลยเข้า turn ฝ่ายครับ เม็ดหนึ่ง เป็น deck พวก Labrynth นะถ้าเกิดบอกเขาไม่เซตอะครับมันก็จะไม่ค่อยเก่งนี่แหละ พอทีนี้เข้า turn ปุ๊บเดี๋ยวเราหาทางทำอย่างอื่นมาครับ end phase เลยทีนี้ไม่ได้ติดผลของ Dimension Barrier ละ end phase ปุ๊บเอฟเฟกของกาบันก้าครับเอากอบบินหนึ่งตัวจาก deck มาเสียเป็นไส้ได้ เสียเป็นไอตัวนี้ครับสีม่วงนะไอตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่มันมีเทคโดดใช่ปะล่ะ เข้า turn ครับตัวเลย โอ้ตัวแม็กซี่นะแม็กซี่ก็ไม่ช่วยนะครับตรงนี้เราเอากาบันก้าครับตีเลยนะ ไม่น่าสนใจทั้งนั้น ตีเสร็จปุ๊บเมสองครับเขาไม่กระดุกกระดิกอะไรครับเราทับเป็นซุดเลยนะเพราะว่าไอ้นี่ธาตุแสงครับ ซุดที่เรารอไว้ครับก็ธาตุแสงเหมือนกันนะ ทับซุดเลย ทีนี้เขาเปิดอะไรมาก็ไม่ทันแล้วครับเพราะซุดเป็น effect speed 2นะเขาเปิดเป็น punishment ครับจริงๆถ้าเกิดจะเอาแบบแม่นๆอ่ะเขาจะต้อง punishment ทิ้งตั้งแต่เมื่อกี้ครับไม่เขาไม่ควรให้เราตีนะเพราะว่าตีเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็น่าจะพอเดาได้ป่ะว่าจะทำอะไรต่อนะพอตรงนี้เขาเปิดเป็น punishment ครับ เอฟเฟกเลย ระเบิดซุดครับแล้วก็ซุดถอด2ไส้ครับล้างบอร์ดนะเพื่อเคลียร์โกเซแมททิ้งไปก่อน แล้วได้เคลียร์ใบนี้ด้วยอะไรก็ไม่รู้ resolve เลย โคตรเท่นะนานๆจะได้เล่นสักทีหนึ่ง อีใบเป็นอะไรเนี่ยโห Rollback นะ Rollback นี่ก็หนักหน่วงครับเพราะว่ามันมีเทคในหลุมใช่ไหมล่ะตอนนี้ไม่เป็นไรครับเราไปต่อเลย บอลโล่งครับสเปรย์เป็นเทอร์ท็อปแล้วก็ normal เป็นตัวนก เอฟเฟกต์นกเลยเมื่อ normal special ครับชุบเพื่อนหนึ่งตัว ชุบเป็นหมูนะพอหมูลงปุ๊บ search ของมาเล่นต่อ หมูครับ normal special search ไปเวทขึ้นมาเดี๋ยวเราเอ็กซิต่อแล้วใช้เวทนะ สั่ง search แล้วก็ special ซ้ำอีก เอ็กซิต่อครับเป็นอาร์เมอร์ตอร์ปิโด ถอด2จัว1นะเพราะตรงนี้ครับของเราเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะเพราะตัวกอบบินเนี่ยมันก็เหลือตัวสุดท้ายแล้ว โหจัวแม็กซี่อยู่ซ้ำๆนะโคตรเซ็งเลย ตอนนี้เราไปต่อครับใช้เป็นแกนเอนแทนครับ ใส่หมูขึ้นมา แล้วก็เอ็กซิครับเป็นอาร์เมอร์ฟอร์เทส แล้วก็ฟอร์เทสถอด search ใส่เป็นอาร์เมอร์เอ็กซิ แล้วครับต่อครับเป็นคิตัน แล้วก็ไปต่อครับเป็นดักไนท์ จริงตรงเนี้ยใจเร็วไปนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บไอเวเซอร์เนี่ยครับเอาไว้ใช้ตรงเนี้ยก็ถอดปุ๊บจะได้สเปรย์ไอหมูนี่ซ้ำไม่ได้ค่ะแล้วก็ทำเป็นกับบอลกาได้อะไรอย่างงี้แต่ว่าไม่เป็นไรครับเรามีไอตัวสีม่วงเมื่อกี้นะที่แบบโม่ลงไปครับเอฟเฟกมันบอกว่า speed 2ครับ ถ้าเกิดมันอยู่ในไหนนะอยู่ในมือหรือในหลุมครับถอด1ไส้สเปรย์มันมาได้ ถอดไส้เลยสเปรย์ครับ แล้วก็อีกซีต่อนะเป็น Gossip Shadow ครับแล้วก็เซตเป็น Armor Exceed ไปเพราะเดี๋ยวตาหน้าครับเราสั่งถอดไส้ใช่ไหมด้วยเอฟเฟกของนกเนี่ยถอดเสร็จปุ๊บก็สเปรย์ชุบเพื่อนแล้วก็เปิด Armor Exceed Exceed ต่อได้อยู่ และฝั่งข้ามมือใบเดียวครับจั่วเพิ่มเป็น2นะถ้าเป็นพวกเชิงเทียนพวกเนี้ยเราใช้ไอ้ Gossip Shadow ครับ negate ได้ พันเลย ตัวนี้แม็กซี่มีเยอะครับปาไปเลยนะถึงว่ารู้ว่าเขาเป็นไอ้ Labrynth ครับมันไม่ค่อยได้จั่วก็เถอะแต่ว่าถือไว้ก็เท่านั้นนะ โยนไปเลย ไปเท่ครับโห หนักหน่วงนะยูริแมทครับตอนแรกเก่าจะใช้ใส่เขานะกลายเป็นว่าโดนเองเฉยเลยนะโดนตรงนี้ก็ ค่อนข้างรุนแรงครับเราต้องเลือกไว้ตัวหนึ่งค่ะ เอาออกครับเหลือเป็น ไอตัว Gossip Shadow ครับเพราะอย่างน้อยมือเขาเหลือใบเดียวครับมันยังช่วย negate พวกเอฟเฟกต์มอนได้ไอแลนเซอร์เนี่ยครับมันช่วยอะไรไม่ได้นะเพราะงั้นปล่อยไปเลี้ยงนี่ไว้แหละดีละ ไม่สองครับเซตหนึ่งแล้วก็ transaction rollback ครับ remove หัก life ครึ่งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็สั่ง special ครับเป็นก๊อปเอฟเฟกของไอ้นี่นะของ Welcome ครับ special เป็นน้องเขียวแล้วก็ดีขึ้นมือเสร็จปุ๊บ normal น้องเขียวครับน้องเขียวก็จะ search จ้ะตรงนี้ด้วยผลของแม็กซี่ครับเราจบอุระมาเก่งสุดๆแต่ตรงนี้ครับเอฟเฟกเขาจะ search ครับเราไม่ต้องโยนอุระนะเพราะเดี๋ยวใบที่เขา search อ่ะมันจะต้องเป็น Welcome ไม่ก็ Big Welcome อย่างแน่นอนครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้อุระตรงนั้นจะดีกว่านะ ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราใช้เอฟเฟกของนกเลย ถอดหนึ่งไส้ครับ resolve เลย ตัวนี้ครับไอเอฟเฟกของไอคนเนี้ยมันจะเสียนิดนึงนะเพราะว่า negate ไปก็จริงใช่ negate เสร็จปุ๊บทั้งสองคนครับมันจะได้จั่วคนละใบครับซึ่ง ถ้า negate ปุ๊บเนี่ยเขาจั่วเป็นอะไรมาเราจะไม่รู้นะทีอาจจะลำบากครับเพราะงั้นก็ถอดนี่แหละไม่ต้องใช้ละ ถอดปุ๊บชุบนกขึ้นมา นี่ search เป็น Big Welcome นะเดี๋ยวเราค่อยโยนอุระตรงนั้นก็ได้ เสร็จปุ๊บไปต่อครับนกเมื่อ normal หรือ special สั่งชุบกอบบินหนึ่งตัวจากหลุม ชุบเป็นตัวน้ำครับ แล้วก็เฟกน้ำเลย normal special ครับลากเพื่อนจากมือได้เราก็ลงหมูเอฟเฟกหมู search เป็นไอตัวนี้กับดักมาเล่นบ้าง เซตหนึ่งแล้วผ่านเลยครับเข้าเถอะครับ ช่วยเลย โอ้อิมเปอร์นะอิมเปอร์ก็ไม่น่าช่วยละ เราไปต่อครับ เอ็กซีเป็นกาบอนก้า ไอเนี่ยน่าเสียดายนะเพราะมันติด number ครับถ้าไม่ติด number เนี่ยเราขึ้นเป็นไอโฮปดาโก้น่าจะได้เปรียบสุดๆเลยตัวนี้ไปต่อครับเอฟเฟกของกาบอนก้า เมื่อ special ครับก็จะได้ search ใช่ไหม ตัวนี้เขาใช้เป็น punishment นะ punishment ก็ ค่อนข้างน่ารำคาญนะโดนไป2รอบไปรอบนี้ ตัวนี้เขาจะระเบิดกาบอนก้าครับเรามีเอฟเฟกของตัวสีม่วงนี่ครับ speed 2นะถอด1ไส้ special ขึ้นไม่ได้ครับในไหนมันก็จะพังอยู่แล้วเราก็ถอดไส้ special ขึ้นมาเราได้เล่นคู่นี้ต่อได้ resolve เลย ถอดไส้ครับ special ขึ้นมา แล้วก็โดนระเบิดทิ้งนะ แล้วก็ search ครับเพราะว่ามันทำลายเฉยไม่ negate เราก็ search ไปตัวน้ำมาเดี๋ยวเล่นต่อ แล้วก็เฟกของน้องเขียวครับ ถ้ามี monster ออกจากสนามด้วยผลของกับดักก็คือ punishment เมื่อกี้ใช่ไหมจะได้จั่วหนึ่งครับแล้วก็เลือกได้ ถ้าเกิดเป็น special มอนมาหนึ่งตัวจากมือหรือว่าเซตไว้กับดักได้ แล้วก็มีนอเล่นครับยิงนะเขาเลือกยิงเป็น ไอตัว Gossip Shadow ครับเพราะงั้นเราช่างมันนะเพราะมันเหลือไส้เดียวครับทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเต็มที่ก็ตีแล้วก็ทับซุดใช่ไหม ซุดไม่อยู่โดยเพราะซุดใช้ไปแล้ว resolve เลย กลับพังไปครับช่างมัน เฮ้ยเสร็จปุ๊บเรา normal ต่อครับแล้วก็ เอ็กซี่เป็น ไอ้นี่ครับ Super Quantum นะถอดไส้จิ้มหลังครับไอ้นี่ก็เป็นไอ้ Big Welcome เมื่อกี้ใช่ไหมเรามีอุระยังไงก็สบายครับ ไปเลย ตอนนี้ก็ตามสูตรครับที่เรารอไว้นะเราก็ใช้ตรงนี้แหละเขาจะได้ไม่เหลืออะไรเลย resolve ครับ ไปได้ครับทีนี้มันจะน่าเสียดายนิดหนึ่งครับเพราะว่าตรงนี้1,800ใช่เข้า200แล้วก็ตรงนี้1,400จะเข้า1,600ครับเขาจะเหลือ life point แค่300นะไม่แน่ใจว่าลืมอะไรไปหรือเปล่าเพราะจริงๆมันน่าจะเอาให้หมดไปเลยนะจะได้ชนะแต่ว่ามันได้เท่านี้ครับก็เท่านี้แหละเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ตีเลย แล้วก็ตีต่อครับ main 2เอฟเฟกของนี่ไอเนี่ยที่ลืมไปนะก็คือไอเวทเนี่ยมันรีมูฟแล้วเก็บใช่ถ้าเก็บเสร็จปุ๊บแล้วก็หาทางแบบถอดไส้สเปรย์ไปซ้ำเนี่ยน่าจะจบได้เลยนะแต่ว่าช่างมันครับเพิ่งมานึกออกทีหลังเนาะ รีมูฟ ถอดเก็บเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็ไม่นึกเหมือนกันนะว่าจะรอดไม่ได้ครับเพราะว่าด้วยความที่มือแรกจั่วแบบอภินิหารใช่ป่ะแล้วฝั่งข้ามครับเล่นเป็นทั้งโกเซนแมทกับเป็นพวกอิวิลิแมทเนี้ยมันก็โอกาสน้อยนะก็ถือว่าโชคดีใช้ได้ครับที่แบบรอดไม่ได้นะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น Labrynth ใช่ไหมก็ใส่เหมือนเดิมนะมีนาฬิกาครับแม็กซี่เตาผิงใส่แค่หนึ่งนะแล้วก็เชิงเทียนใส่แค่อย่างละหนึ่งนะอันนี้จะค่อนข้างแปลกนะไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมเหมือนกันนะที่ก็ใส่มาเกินนะใส่แบบให้มันอย่างละสองไปเลยนะจะได้เล่นง่ายขึ้น อุลาครับเชิงเทียนน้องแดงครับน้องเขียวพ่อบ้านแม่เก่าแม่ใหม่ ฟิว2ไวรัสเวทด้วย ไวรัสเวทนี่อาจจะเก่งไหม ไม่แน่ใจนะสมัยนี้เพราะมันสู้เทนไปไม่ได้เอานี่ใบสู้เทนไปอยู่นี่ Dimension Barrier ครับ3ใบนะยุคนี้เก่งมากๆโอกาสที่จะรอดแต่เยอะสุดๆไปเลย แล้วก็ยูนิแม็กครับใบเดียวก็โดนนะ แล้วก็ Punishment ครับ2ใบก็โดน2ใบสุดยอดไปเลย Welcome 1ใบครับอันนี้คือ Fair Welcome คืออะไรอะ ถ้าเกิด monster ประกาศโจมตีในขณะที่ control monster เผ่ามารชี้การ์ด1ใบบนสนาม negate โจมตีนั้น ถ้าทำก็ทำลายทิ้งเอาเป็น negate battle เนาะแต่ว่ามันก็สู้พวกเทนไปไม่ได้เพราะว่าเทนไปพอเข้า battle ก็เปิดไม่ได้แล้วเนาะ ก็แปลกดีเหมือนกัน ดารุมาครับใบนี้โคตรเก่ง Big Welcome 3ครับ Transaction Rollback 3ใบนี้ก็เยอะไปหน่อยป่ะเพราะว่าเห็นคนที่เขาเคยได้ยินคนที่เขาเล่นๆกันนะเขาว่า2ใบก็พอเนาะ แล้วก็เป็นพวกปัดเกตครับ River Warlord Summon Limit แล้วก็ Gozen Match นะเอ็กต้าก็เป็นพวกตัวที่ตกหลุมมาได้นู่นได้นี่นะตามสูตรของพวก ไอ Labrynth แหละ แล้วมี number 100ด้วยเอาไว้เผื่อแบบ OTK ใช่ไหมเพราะว่าพวกนี้มันเท่าไหร่8ดาวนะ มีช้างด้วย โฮฮาบิงเกอร์ซูดแล้วก็ตัวลิงก์นี่นั่นนะก็ประมาณนี้นะสำหรับ deck Labrynth ครับก็เขาว่าตัวนี้เป็นแบบ deck ที่ anti เทนไปแบบเข้มๆนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ